ขนมไทยมากันแล้วค่ะทุกคน ขนมกล้วยหอมๆนุ่มๆหวานมันกำลังดีเลยค่ะ ทำง่ายๆให้ผู้ใหญ่ในครอบครัวทานหรือเด็กๆก็ทานได้ สูตรนี้เจ๊ขอรับรองว่าอร่อยถูกปากแน่นอนค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำกล้วยน้ำว้าสุกงอมมาปอกเปลือกออก ปอกให้หมดเลย เสร็จแล้วนำมาขยำให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำกะทิ คนได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี เมื่อเนื้อเนียนดีแล้วเนี่ย นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ใส่แป้งเท้ายายม่อม แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า เกลือ กะทิ ใส่ลงไป และนวดส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดี จนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเทน้ำตาลปี๊บที่เราละลายไว้แล้วลงไป คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีอีกครั้ง คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน เนื้อกล้วยน้ำว้า คนทั้งหมดจนเข้ากันดีค่ะ เอาให้เนื้อเนียนดีเลย เสร็จแล้วก็นำไปตักใส่กระทงที่เตรียมไว้ ตักใส่ให้ครบ วางเนื้อกล้วยลงไป พร้อมกับเนื้อมะพร้าวอ่อน ปิดฝานึ่งทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ เมื่อสุกได้ที่ดีแล้ว เปิดฝาเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมกล้วย เมนูขนมไทยๆที่บ้านไหนก็ต้องรู้จักเนื้อเนียน นุ่มหอมกลิ่นกล้วยและมะพร้าว เห็นแบบนี้คือห้ามพลาดเลยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ